อืม
พี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลอีกแล้วเด้อจ้ะวันนี้ก็สิพามากินตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง ตัวแบบใหญ่ๆเด่นๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็ใส่ขนมจีนนะพี่น้องแซ่บคือเก่าดิอืมผักเครื่องเคียงเฮาพี่น้อง ยอดทานตะวันแล้วก็แคบหมูแล้วก็
กาดกรอบ
ผักกาดกรอบมักแดงพี่น้องอ่ะก่อนจะไปแซ่บๆนำชาวในกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องฝากพี่น้องไปติดตามทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลถ้าผู้ใดคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้แน่เด้อจ้าพี่น้องมาเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ข้าวเหนียวเต็มเอาเลยฮัมวันแล้วก็กินเด้อมา
ขนแมว
กับข้าวแรงพี่น้อง
กุ้ง
มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องอืมอืมแซ่บคือเก่าพี่น้องผู้ใดอยากมากินน้ำเด้อจ้าพี่น้อง
ตัวใหญ่ อืมเพื่อกันแล้วนะคือเราโอ้ย
อืม
อืมอืม
ยอดทานตะวันอ่อนพี่น้องอืม
อืม
นี่นะครับกินอย่างนี้เหรอมันเป็นแต่แซ่บมากินอย่างนี้ค่ะอืมเสื้อกุ้งพันเข้าไปพันเข้าไปพี่น้อง
อืม
อืมปั๊บเข้าตาเนี่ยให้พร้อมอืม
ช้อนบ่
อืม
ช้อนอยู่บ่
บ่
เห็นบ่
รุ่นนี้ใช้มือพี่น้องอืม
อืม
ทำแบบซี่พี่น้องเดือ
อืม แซ่บคือเก่า อืม ครับหมูเรื่อง อืม
อืม กินจังได้มันแซ่บพี่น้อง กินแบบนี้นะ อืม เอาหมดละ กาเจ้า อืม อืม กินทุกวันก็แซ่บทุกวัน
อืม อืม แซ่บบ่
อืม
อืม
อันนี้มะเขือเทศเด้อพี่น้อง สาวในเห็นซองหนังของกินเป็นแซ่บเลย อืม อืม มะพริกแบบน้ำปลาร้าแบบเข้มข้นค่ะ มวนจะลดค่ะ
คือบุรพาเนาะ
ยอดมันอ่อนๆ อืม เดี๋ยวรูดกับยานเข้าตา อืม เพิ่มเพิ่มไปเนาะ ตรงนี้ทำงานกิน เอานะ เอานะ
นะ
เดี๋ยวเป็นจ้ะ
อืม
กินเลย
น้ำกรอบกรอบ
อืม อืม เอาหมดผัก อืม มันก็เจ็บ อืม
แซ่บคือเก่าอะ
เอาเถอะ
เบิด
อืม แซ่บแห้งพี่น้อง
คิดเอาตานี่เนาะ อ้าว
มาแล้ว
ฮะ
เข้าตาก็ให้แล้วแล้วฮะเนาะพี่น้อง
อืม
อืม
พี่น้องเยอะพี่น้อง
เป็นจังไงล่ะไปทำ
เผ็ด
โอ้ย เบิดแล้วพี่น้อง เรือแต่อันน้ำปลาร้าเดี๋ยวไปซื้อข้าวปุ้นพึกใส่นี่อีกพี่น้องมันยังละพึกละทำ <laughs> หัวเจ้าของละพึกพี่น้อง
เป็นอะไรคือหวานลงบ่
เอา หวานลงแล้วบัด <laughs> อ่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้พี่น้อง <coughs> โอ้ย ว่าบ่ถือพี่น้องเพชรอ่ะหมดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเหลือแต่น้ำปลาร้าผักกับเปิดมันนี่สองคนพี่น้องกินหมดคือเก่าเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวในเด้อจ้าพี่น้องทับพี่น้องคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อจ้าพี่น้องฝากอีกนิดนึงเนาะจ้าพี่น้องถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ส่งให้คลิปให้สาวในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คลิปหน้าพอกันไหมขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ากับคำว่าสวัสดีสบายดี